รายการนี้เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำ รายการดีมีสาระและตลก แต่มีพิธีกรลามกและพูดหยาบคาย
ครัวเชฟบะ
ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่คืออาหารประเภทก๋วยเตี๋ยวผัดที่ถูกดัดแปลงมาเรื่อยๆ โดยใช้เส้นใหญ่เหมือนก๋วยเตี๋ยวผัดซีอิ๊วแต่จะใช้เนื้อสัตว์เป็นไก่และปลาหมึกกรอบ นิยมเสิร์ฟกับผักกาดหอม บางร้านจะใช้ปลาท่องโกกรอบทานร่วมด้วย และนิยมเสิร์ฟกับซอสพริกชนิดต่างๆ โดยปัจจุบันก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่เป็นอาหารที่ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลาย จนวันนี้บร๊ะเจ้าก็อยากเป็นหนึ่งในบุคคลที่ได้ทำเมนูนี้ เขาจะทำให้โลกได้พบกับความตะลึงหรือผิดหวัง มาพบคำตอบได้ในเมนูที่มีชื่อว่าบร๊ะเจ้าชั่วคั่วเตี๋ยวไก่
จะขอถ่ายรูปป่ะครับเนี่ย
ครับ
อ๋อได้ครับ สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการครัวเชฟบร๊ะครับแหมวันนี้เมื่อกี้ขอถ่ายรูปไปรูปหนึ่งใช่ไหมก็ระแวงครับช่วงนี้เพราะว่าอยากจะออกมาพูดเรื่องการถ่ายรูปกับศิลปินและดาราที่มีชื่อเสียงครับเพราะว่าตอนนี้ดาราเขาบ่นกันมากเลยตอนที่ผมไปทำงานแต่ว่าน้องๆเพื่อนๆพี่ๆของผมเนี่ยจะไม่รู้ตัวสิผมก็เลยจะมาแนะนำครับบางคนเนี่ยโดนต่อว่าว่าไม่มีมารยาทอย่างเงี้ยเราเลยจะมาแยกให้ครับว่าแบบไหนที่เหมาะสมในการขอถ่ายรูปกับศิลปินดาราในช่วง topic ในการคุยกับครัวเชฟบร๊ะวันนี้ฮะเช่นนี่คือกวนตีนมากนะครับถ่ายรูปหน่อยได้ไหมครับพี่
ได้ครับผม
ถ่ายให้หน่อย นี่กวนตีนนะครับ เดี๋ยวถ่ายให้นะครับมากับเพื่อนสองคนไปถ่ายเลยไปถ่ายกับพี่เขาเดี๋ยวครูถ่ายให้นะเดี๋ยวครูถ่ายให้1 2 3โอ้โหหล่อไหมครับอย่างนี้นะฮะต้องบอกว่าถ้าเจอกับโจ๊กโซคูลนี่คือโชคดีนะครับเพราะว่าผมทราบมาว่ามีการต้องปฐมพยาบาลกันมาแล้วนะครับคุณต้องไม่คิดว่าศิลปินนักแสดงนี่ไม่ได้มุ้งมิ้งกันทุกคนนะฮะอันนี้ก็มาเตือนกันเพื่อความปลอดภัยอีกเรื่องครับมากับลูกครับแม่อยากถ่ายแม่ถ่ายเลยครับพ่ออยากถ่ายพ่อถ่ายเลยครับไม่ต้องไปสนใจลูกครับหลายครั้งครับกระชากขาลูกมาครับหนูไม่ถ่ายกับมัน หนูไม่ถ่ายกับมัน โอ้พี่โจ๊กนะลูกพี่โจ๊กไงพี่โจ๊กไม่ดูไง นี่ฮะยืนเป็นฆาตกรทำเด็กร้องไห้อยู่น่าเห็นใจมากครับอีกข้อหนึ่งในการถ่ายเรื่องการถ่ายรูปครับก็คือเดินมากับเพื่อนครับถ้าคุณชอบผมคุณถ่ายเลยครับคุณถ่ายเสร็จคุณเดินกลับไปเลยครับเพราะว่าถ้าเพื่อนคุณชอบเพื่อนคุณจะขอถ่ายเองครับคุณอย่าไปถามเพื่อนคุณว่าอยากถ่ายรูปผมหรือไม่หรืออยากถ่ายรูปดาราหรือไม่เพราะถ้าคุณไม่แน่ใจว่าเขาชอบหรือเปล่าจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ครับพี่โจ๊กขอถ่ายรูปหน่อยค่ะแชะเฮ้ยมึงถ่ายกับพี่เขาดิเฮ้ยโจ๊กโซคูลเว้ยเฮ้ยไม่เอาเฮ้ยโจ๊กโซคูลกูฟังจัสตินบีเบอร์ แบบนี้นะครับผมเป็นผู้เสียหายนะครับยืนอยู่เฉยแล้วก็อยู่ดีโดนเบะปากใส่นะครับเรื่องสุดท้ายครับของวันนี้ก็คือแอป360องศาครับเป็นแอปที่ได้รับความนิยมยาวนานมากนะแต่เวลามาถ่ายรูปกับพวกศิลปินดาราเซเลบขออนุญาตเลยนะครับขอให้กดเข้าแอปให้เสร็จเรียบร้อยนะฮะพอมันดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วก็เดินเข้ามาขอถ่ายรูปเลยค่ะ สวยเลยครับเพราะสิ่งที่ผมเจอตอนนี้เป็นอย่างนี้ครับขอถ่ายรูปนะคะ เดี๋ยวผมเข้าแอปแป๊บนึงนะครับแล้วก็แบบยึกยักยึกยักกันผมเขินนะฮะคือผมระหว่างรอเข้าแอปเนี่ยผม <laughs> ไม่รู้จะทำยังไงฮะจะเล่าเรื่องตลกให้ฟังก็กลัวจะยาวเกินไปอย่างนี้ก็ต้องฝากด้วยครับเป็นเคล็ดลับสนุกสนานมาเล่ากันเกี่ยวกับการขอถ่ายรูปศิลปินที่ชื่นชอบนะฮะเตรียมตัวให้พร้อมในการขอเขาถ่ายรูปจะได้ไม่มีการหงุดหงิดและก็โกรธเคืองกันนะฮะฝากไว้ด้วยครับวันนี้เรามาทำก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่กันดีกว่าครับวัตถุดิบก็ประกอบด้วยเส้นก๋วยเตี๋ยวลวกมาแล้วผักกาดหอมกระเทียมกากหมูอันนี้คิดมาเองไม่จำเป็นนะครับต้นหอมไก่หมักนะฮะหมักยังไงก็ได้ของผมนี่ก็ใส่พวกผงปรุงรสซอสหอยนางรมซีอิ๊วขาวแล้วก็แป้งมันนิดหน่อยนะครับขยำขยำไม่มีการตวงนะฮะก็แล้วแต่นะฮะมะนาวนี่ก็ไม่มีก็ได้นะครับน้ำมันหมูนะฮะเปิดเจอในเน็ตไม่รู้ทำไมต้องน้ำมันหมูนะแล้วก็อันนี้ซอสปรุงรสครับน้ำตาลซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยไข่ไก่ปลาหมึกกรอบหายครับ ท่านผู้ชมครับใครแนะนำโรงพยาบาลเกี่ยวกับการตรวจอัลไซเมอร์หรือว่าระบบในสมองนี่อยากให้แนะนำด่วนเลยนะครับเพราะเมื่อกี้นะผมหาปลาหมึกครับผมหาปลาหมึกแล้วก็ผมเครียดมากเลยครับแล้วก็หายสั่งคัดด้วยครับสั่งคัดด้วยครับจริงๆแล้วมันคือ Special Item ตึมๆไม่แลเท่าไหร่เพราะว่าปลาหมึกกรอบนั้นไม่ใช่ของแพงแล้วก็หายากเพียงแต่ว่าก็อาจจะไม่ได้มีในซูเปอร์ทุกอันนะฮะก็จะต้องอันแบบใหญ่หน่อยนะครับเพราะว่าก็เป็นปลาหมึกที่ไปผ่านกรรมวิธีมาก่อนถึงเป็นปลาหมึกกรอบได้นะฮะวันนี้เราก็จะมาเริ่มต้นโดยการนี่นะฮะน้ำมันหมูครับใส่เข้าไปในเส้นฮะ หลายๆคนว่าใส่ทำไมฮะเพราะว่าเส้นนี้ผมลวกมาแต่เช้าแล้วนะครับก็เกรงว่ามันจะเกาะติดกันแล้วก็แบบกินลำบากก็มีการนวดคลายเส้นนะครับก็จะสอนเรื่องนวดนะฮะการนวดนะครับแบบที่ไม่ใช่อาบอบนวดนะฮะก็จะมีเป็นนวดแผนไทยนวดสปาต่างๆบางคนไม่รู้จักนวดอโรมานี่นะเหมือนการนวดอโรมานะครับนวดอโรมาก็คือน้ำมันนะเขาจะมีใส่เกงในผ้าบางๆแล้วก็นวดเสร็จนะครับแต่ต้องระวังร้านนะฮะบางร้านเนี่ยเขาบอกว่าไม่ใส่กางเกงในให้ฮะก็นวดอโรมาเนี่ยครับนวดนวดนวดไปนวดก็ก็นวดไปพอนวดเสร็จปุ๊บพนักงานถามตรงนั้นนวดไหมคะแบบนี้นะครับมันคือการนวด นะฮะอันนี้เพื่อนเล่าให้ฟังอันนี้เพื่อนเล่าให้ฟัง ต้องระวังนะฮะเวลาเข้าไปนี่เราเข้าซีซัวไม่ได้นะครับเดี๋ยวนี้ยุคสมัยนี้อันตรายนะครับโอ้น่ากลัวมากเลยครับสังคมนี่นะฮะเรานวดอโรมาให้เส้นก๋วยเตี๋ยวมันก็ไม่ค่อยสมบูรณ์แบบมากครับแต่ผมพอละจากนั้นนะครับเราเตรียมหมึกกรอบนะฮะเลือกชิ้นส่วนที่จะใช้ เอาแบบสวยๆเลยก็หั่นอย่างเงี้ยผมคิดว่าแค่นี้ผมพอแล้วครับเพราะเรามีเนื้อไก่อยู่แล้วด้วยนะครับปลาหมึกกรอบก็เสริมเข้าไปค่อนข้างพร้อมนะฮะตอนนี้แล้วก็ทุบกระเทียมใช้เยอะหน่อยของสำหรับผมนะฮะเพราะว่าต้องการ ความหอมจากกระเทียม โอเคเดี๋ยวเราไปกระทะกันเลยครับ เอาละครับก็ต้องบอกเลยว่าถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่แบบธรรมดานะครับเพื่อนๆจะใช้กระทะอะไรก็ได้แต่ถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่แบบคั่วไก่ไข่ดาวเยิ้มจะต้องใช้กระทะเทฟลอนที่มีฝาปิดด้วยยิ่งดีถ้าไม่มีไปเอาฝาปิดของอะไรมาก็ได้นะครับเพื่อที่เราจะใช้การอบตอนท้ายเดี๋ยวดูว่าทำยังไงเริ่มขั้นตอนกันเลยนะฮะผมใส่น้ำมันหมูลงไปนะครับผมใส่2ช้อนแล้วกันครับนี่กึกกักกึกกักเหมือนไม่ค่อยแน่ใจนะฮะจากนั้นนะฮะผมใส่เลยครับกระเทียม ที่เตรียมลงมานะฮะผมลืมตะหลิวนะครับโอ๊ะนะครับโอ๊ะนะครับโอ๊ะ เอาละครับนึกว่าจะไหม้กันแล้วครับเจียวกระเทียมนะครับคนเจียมกระเทียวกระเดียวกระเตียวเจียมกระชัย มุกไม่มามันต้องสักเป๊กหนึ่งก่อนหรือเปล่ากระเทียมเจียวแล้วครับมานะฮะใส่ลงไปครับเนื้อไก่หมักของผมกับหมึกกรอบนะครับ ยังไงยังไง น่าสนใจทีเดียวเดี๋ยวรอดูให้ไก่มันสุกสักหน่อยหนึ่งนะฮะเดี๋ยวจะดิบกันไปซะเนี่ยน้ำมันหมูนี่ก็จะมีความแตกต่างนะฮะจะมีความข้นนะฮะข้นกว่าน้ำมันพืชนะฮะน้ำมันหมูนี่เหมือนน้ำที่เก็บไว้หลายวันนึกออกไหมเหมือนความเข้มข้นนะของน้ำมันนะครับเสร็จแล้วผมใส่ไข่เลยแล้วกันป๊าบ ขยี้เลยนะฮะขยี้เลยนะฮะไฟนี่ก็ร้อนเต็มที่นะฮะเสร็จปุ๊บผมไม่รีรอครับผมโหทุกอย่างรวบมากครับรวบตึงครับใส่เตี๋ยวเข้าไปนะครับแล้วผมจะเริ่มปรุงนะฮะเริ่มจาก ซอสหอยนางรม1ช้อนนะครับซอสปรุงรส1ช้อนชาซีอิ๊วขาว1ช้อนชาแล้วละช้อนโต๊ะทั้งนั้นเลยน้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะ ต้นหอม1กรัมโอ้โหเหมือนกูจะทำไข่ไหม้หรือไง เอาแล้ว ถ้ากระทะไม่คุ้นอย่าทำอย่างนี้นะครับผมไม่เคยใช้กระทะเล็กอย่างนี้คั่วมาก่อนเอาลืมพริกไทย คุณผู้ชมครับไฟดับครับเพราะว่ามี ผู้เคราะห์ร้ายครับตกลงไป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  เปิดต่อนะฮะได้พริกไทยมาแล้วครับยี่ห้ออะไรก็อย่ามองเลยฮะ เขย่าพริกไทยลงไปสู้กันใหม่สู้กันใหม่คั่วกันใหม่คั่วกันใหม่ไก่ไก่เมื่อเราคิดว่ามั่นใจแล้วนะฮะใส่ลงไปเลยครับไข่ครับ ใส่อย่างนี้เลยนะครับจากนั้นครับเอาฝาปิดครับ เบาไฟครับแล้วดูความเป็นไปของไข่นะฮะซึ่งต้องบอกเลยว่าวิธีนี้นั้นผมไม่รู้วิธีการที่ถูกต้องครับผมไปเปิดเจอในเน็ตครับเห็นเขาบอกว่าผัดผัดอยู่ฮะเอาไข่ตอกลงไปแล้วฝาปิดครับจนไข่สวยก็เสร็จครับแต่ทีนี้เนี่ยผมไม่รู้ครับว่าเขาต้องใช้ไฟกันยังไงฮะหรือใส่ลงไปนานแค่ไหนตอนนี้ครับอัปเดตล่าสุดนะฮะไข่ขาวนะครับที่อยู่ข้างบนที่เราล่างไปนะครับยังเป็นสีใสอยู่เลยครับชิบหายแล้วครับบะลานุบะลานุไอ้เสยคือเตี๋ยวคั่วไก่อร่อยอยู่แล้วหรือเปล่ายังไงมันก็อร่อยอะผมว่าเราต้องโกงแล้วล่ะ ต้องโกงกันละนึกออกไหมนึกออกไหมคำว่าโกงอ่ะต้องอย่างเงี้ย ถูกไหม ไม่งั้นไม่นะอ่ะระหว่างรอเดี๋ยวกวาดพื้นรอเนี่ย และตอนนี้นะครับพอละผมพอละ ไข่ได้สีสันที่ต้องการแล้วฮะตอนนี้นะครับเราตามมานะฮะการจัดจานก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่นั้นไม่ยากครับเราจะเอาผักกาดหอมนะฮะวางในปริมาณที่เราแดกนะครับปึ๊บซึ่งผมว่าเท่านี้กำลังดีสิ่งที่ยากในขั้นตอนนี้คือห้ามให้ไข่ที่มันเยิ้มอยู่ตรงกลางเนี่ยแตกซึ่งในทางทฤษฎีแล้วเนี่ยมันเป็นไปได้ยากอยู่ แล้วก็พยายามกันช่วยกัน เราทำได้นะฮะแต่ว่าเราอาจจะต้องช่วยเคลียร์พวกตัวเสือกนี้ออกไปหน่อยเสร็จแล้วครับเตี๋ยวคั่วไก่ไข่เยิ้ม
ครัวเชฟบะ
ช่วงเชฟบร๊ะพาชิม
เชฟบร๊ะพาชิมวันนี้นะครับอยู่ที่ร้านโรตีแต่ไม่ใช่ไอโรตีมีโรตีฉันโรตีผมโรตีแต่ว่าเราอยู่ที่ร้าน
กูโรตี
<laughs> เบามาก กะมุกหาเลยนะฮะกูโรตีหลายๆคนอาจจะเคยเห็นบ้างนะฮะทั้งต่างจังหวัดก็มีนะฮะซึ่งนี่เป็นสาขาใหม่อยู่ที่เป็นสถานที่แห่งหนึ่งนะครับที่พระนั้นได้ทำบาตรหล่นไว้เป็นที่มาของสถานที่แห่งนี้นะครับพอคนเนี่ยไปเจอบาตรนี้แล้วจะเอากลับบ้านแล้วก็มียายคนหนึ่งเดินมาบอกว่าหนูเอ้ยแจ้งวัดเถอะนะจากนั้นที่นี่ก็มีชื่อเรียกว่าแจ้งวัดเถอะนะแล้วก็เพี้ยนมาแจ้งวัดเถอะนะเถอะนะแจ้งวัดแจ้งวัดเถอะนะ ขอโทษที่รับฟัง อันนี้ครับเรามาเข้าเรื่องกันนะคือเราจะชิมอาหารนะครับเป็นเมนูโรตีแล้วก็ชาชักนะฮะกูโรตีนี่โด่งดังนะครับเริ่มต้นมาจากสาขาแรกนี่เขาอยู่ที่หาดใหญ่นะฮะก็เป็นเรื่องของชาชักของโรตีที่ทางฝั่งนั้นเขาถนัดอยู่แล้วนะฮะก็โด่งดังจนมาถึงทุกวันนี้นะฮะนี่ก็คือสาขาใหม่ล่าสุดเดี๋ยวเราลองมาชิมเมนูฮิตๆของเขาเริ่มที่นี่นะครับอันนี้เดี๋ยวจะให้คนนี้ช่วยชิมด้วยนะครับเขาชื่อยี่หวานะฮะนี่คือเมนูตูมตามเด็กๆนี่ชอบขนมนะฮะน่าจะวิจารณ์และคอมเมนต์ได้ดี กัด จากที่เขาบอกว่ารสชาติเป็นไงครับ
ไม่รู้ยังไม่ได้กิน
คายทิ้งนะฮะโอเคจะไล่ออกเร็วๆนี้แล้วนะครับไม่ต้องกลัว สำหรับนี่นะครับตูมตามเป็นยังไงครับ
อร่อย
อร่อยนะฮะรสชาติมันเป็นยังไงฮะ
หวานหวาน
หวานหวานพูดอย่างนี้มาหลายเทปแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะลองชิมชาชักนะอันนี้ชาชักส่วน <laughs> ไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวลองชิมนะฮะชาชักนะฮะจากกูโรตี หอมมากละมุนรสชาติไม่ผิดเพี้ยนจากสาขาที่ผมเคยกินมาตรฐานเขารักษาได้ดีมากตอนนี้นะฮะมีเด็กเข้ามาเพิ่มนะฮะตอนนี้ผมทำตัวไม่ถูกแล้วนะครับน้องต้องการอะไรจากพี่ฮะ <laughs> หนูชื่ออะไรคะ วันนี้หนูมาทำอะไรคะ มีคนอยากฟังยูจินร้องเพลงทั้งประเทศเลยลุกขึ้นยืนโชว์ความกล้าแสดงออกของเรา ผมจะไล่ออกทั้งหมดเลยนะฮะสำหรับ2คนนี้นะครับเดี๋ยวเรามาชิมนี่นะฮะนี่ชื่อว่าทิชชู่วิปครีมฝอยทองนะครับเพิ่มกล้วยปกติไม่มีคุณสามารถสั่งทางร้านได้นะฮะว่าถ้าอยากกินเลียนแบบเหมือนที่ผมกินอยู่นี้ให้บอกทางร้านว่าเพิ่มกล้วยนะฮะเอาไปกินเองไป ตั้งตรงนี้กินเงียบๆสงบอย่ามายุ่งนี่นะฮะเราต้องการชิมแบบให้ได้อรรถรสนะฮะก็คือผมคิดว่าต้องกินทั้งหมดพร้อมกันนะฮะทุกอย่างมันถึงจะเข้ากัน ผมว่าละมุนนะตอนแรกจินตนาการไว้ว่าหวานมากแต่นี่ไม่หวานเกินไปนะครับทุกอย่างกลมกล่อม smooth พอดีอร่อยฝอยทองเป็นแบบอาหารไทย mix กับโรตีด้วยยอดเยี่ยมมากเลยแนะนำส่วนนี้คือสีสันนี่จะแตกต่างออกไปนะข้างล่างเป็นนมข้างบนเป็นชาชักมันคือชาอัพโลเวลากินต้องคนไหมฮะควรจะนะฮะเพราะไม่งั้นรสชาติมันจะหวานๆจืดๆงงๆคนนะครับอพอลโลนั้นข้างล่างเป็นนมข้างบนเป็นชาชักอพอลโลก็จะมี เอาแก้วไหนวะเนี่ยอพอลโลอะ <laughs> คนมันสีเหมือนกันอพอลโลจะจืดกว่านะใครที่ชอบชาแบบเน้นชาเน้นกลมกล่อมก็ให้ทานอพอลโลนะฮะต่อไปนี่นะฮะน่าสนใจมากเพราะนี่คือโรตีกะเพราไก่ไข่ดาวต้องบอกว่าน่าสนใจมากจริงๆนะครับน่ากินมากคุณผู้ชมต้องบอกว่าเมนูโปรดของผมก็คือโรตีไข่ดาวอยู่แล้วนะฮะแต่ครั้งนี้เพิ่มเติมมามีกะเพราด้วยโหอะไรมันจะน่าสนใจขนาดนี้ตอนนี้เรากำลังฉีกโรตีไข่ดาวออกมานะครับนี่เอาไข่แดงโรยไปด้วยแล้วก็เอากะเพราไก่มานะฮะ
อีกหลายแรง
อร่อยต้องบอกนะครับว่าไม่เหมือนข้าวกะเพราไข่ดาวนะครับเพราะว่าโรตีกับกะเพรานั้นเป็นอีกศาสตร์หนึ่งซึ่งน่าสนใจมากและเข้ากันมากนะครับตอนนี้นะฮะรายการเราก็ค่อนข้างถ่ายทำยากนะเพราะว่าเด็ก2คนนี้นี่ไม่ได้อยู่ใน step ใดๆของการถ่ายทำเลยนะฮะซึ่งตอนนี้เราจะให้พวกเขามีบทบาทในการชิมนี่นะฮะคือโรตีกล้วยนูเทลล่าโดยที่จะให้เด็กๆ2คนนี้ทดสอบกัดนะกัดนะ กล้วยกับนูเทลล่านั้นช่างเข้ากันยิ่งนักนะฮะ โอเคตอนนี้นะฮะเราจะขออนุญาตให้เชิญเด็กออกไปก่อนพ่อรักลูกแต่งานต้องดำเนินต่อไปพ่อไม่สามารถถ่ายต่อไปได้แล้วเชิญครับเชิญยี่หว่าเชิญด้วยความรักและเคารพกูโรตีนะฮะพวกของหวานเขาไม่หวานเกินไปนะครับอย่างนูเทลล่าเนี่ยผมก็กลัวแบบหลายๆร้านก็มันจะมีความหวานจนเลี่ยนหรืออะไรอย่างงี้นะแต่สำหรับว่าโรตีของกูโรตีเนี่ยความหวานเนี่ยจัดอยู่ในระดับที่ดีมากนะฮะแล้วก็เหมาะที่จะทานได้เยอะๆนะครับสำหรับการชิมในวันนี้ต้องบอกว่ายอดเยี่ยมมากนะฮะก็อยากจะเชิญพี่เจ้าของนี่มาฝากร้านสักหน่อยหนึ่งนะฮะก็จะเชิญกันแบบนี้ฮะเขากำลังนับบิลอยู่นะฮะก็เขาเชิญเลยไม่มีการขั้นตอนอะไรทั้งนั้นสวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อชอครับชอชิง
ชื่อฉอนะฮะพี่ฉอ
ครับผม
สำหรับร้านนี้นะฮะเพิ่งเปิดนานแค่ไหนฮะ
เปิดมาตั้งแต่เดือนมิถุนาปีนี้ครับครับผม
มิถุนา อยากจะให้เชิญชวนคนที่ไม่เคยมาชิมมาทานร้านนี้ว่าทำไมเขาควรจะมา
ครับ ก็ถ้าเกิดอยากทานชาชักรสชาติเข้มข้นนะครับจากทางใต้แล้วก็มีโรตีมีหลากหลายเมนูนะครับขอเชิญได้ที่ร้านกูโรตีชาชักแจ้งวัฒนะอยู่ตรงซอยแจ้งวัฒนะ 29 ข้างๆเฮลแลนด์นะครับตรงข้ามกับสถาบันปัญญาภิวัฒน์ครับผมก็เชิญมาชิมโรตีครับราคาไม่แพงครับ
ครับผม ก็มาได้นะฮะขอบคุณพี่ฉอมากครับเรียบร้อยครับครับผมอยากก็จะเชิญเด็กๆมาเคลียร์กันนะฮะคือเป็นพ่อนะก็ต้องทำโทษลูกเมื่อลูกทำผิดเข้ามานั่งทำไมหนูถึงซนกับพ่อแบบนี้
บาบู
บ้าบู หนูรู้ไหมว่าหนูรบกวนการถ่ายทำทำให้พ่อเนี่ยถ่ายทำกันยากลำบากมากรู้ไหมว่าจะต้องโดนลงโทษ
บีบี้
บีบี้ บีบี้นะฮะยูจินนี่เกรงกลัวมากนะครับแต่ละคนหน้าตาสีหน้าสลดหดหู่เหมือนโดนแน่นอนยูจินหนูจะให้พ่อทำโทษด้วยวิธีการอะไร
เด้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 
เบเบ ช่วงหน้าครับแขกดอยคอยชิมไปดูกันเลยครับ เบเบ้ ไปเลยไปเลย
ช่วงแขกดอยคอยแดะเอ้ยชิม
มาแล้วนะครับก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ไข่เยิ้มนะฮะโรยกากหมูเพิ่มเติมมีมะนาวฝานมีซอสพริกซีราชาอยู่ตรงนี้นะฮะเรียกเขามาเลยดีกว่าครับเขาจะมากลับมากระชากเลยที่อีกครั้งหลังจากห่างหายไปเป็นเดือนไม่เคยมีใครหายหน้าขนาดนี้ตอนนี้ครับกับใบตูแล้วก็จ๊ะยีนี่แซงเข้ามาในติดนะฮะเขากลับมาเพื่อทวงบัลลังก์ของเราอีกครั้งแป๊กแขกดอย
ไม่ใช่ครับผมจะวิ่งอยู่แล้ว คนละคน
โอเคก๊อฟแขกดอย โอ้โหคุณไอโอ้โห
ดีใจมากเลยไม่ได้เจอกันนาน
ครับทำไม นี่โอ้โหเลยกลับมากระชากอย่างนี้นะฮะ
โอ้โหเมื่อกี้ที่เตรียมง้างแล้วกูจะวิ่งโอ้โห
โอ้เรียกผิดคนเป็นมุกเป็นมุก
เบรกแทบไม่ทันเรียกผิดคน ครับผมอ่ะแล้วมีมะนาวนี่บีบได้เลยใช่ไหมไม่ได้ตกแต่งนะ
ก็ได้นะก็ได้แล้วแต่คนชอบ
ก่อนบอกว่าอันนี้เอามาตกแต่งเฉยๆอะไรอย่างนี้
ครับบีบได้ครับ
เผอิญว่าแถวคอนโดที่ผมอยู่เนี่ยมันมีร้านขายก๋วยเตี๋ยวคั่วกลิ้งเนี่ยก๋วยเตี๋ยวคั่วกลิ้งเนี่ยเป็นแบบเด็ดมาก
อ๋อ เขาเป็นคนใต้
เขาเป็นคนไม่ได้อันนั้น
ก๋วยเตี๋ยวบ้าเลยคั่วกลิ้งนี่คั่วไก่
เอาคั่วไก่เหรอ
โอ้
เมื่อกี้ไม่ได้ตั้งใจเล่นเลย
ไม่ตั้งใจเล่นเลยโอ้ไอ้เหี้ย
มาตั้งใจเล่นแล้วพลาดตลอดเลย
ก๋วยเตี๋ยวคั่วกลิ้งเลยว่ะเออน่าทำเหมือนกัน
ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่
น่าทำเหมือนกันวะ
เอาแม่งเผ็ดกินไม่ค่อยได้
อ้าวทำไมชอบเผ็ดก็ดีก็ไม่ต้องใส่พริกไม่ต้องใส่พริกป่น
ชิมเลยเหรอ ผมบอกก่อนว่าที่ผมหายไปเนี่ยผมไปหาแฟนคลับมาผมไปตะเวนไปเที่ยวไปเชียงใหม่มาไปเจอน้องคนนึงมาทักพี่ก๊อฟครัวเชฟบะใช่ไหมผมนี่แบบน้ำตาไหลอ่ะ
ดีใจ
เหยียบตีน ก็ดีใจดิ
<laughs>
คนเราก็ต้องดีใจเขาดูผลงาน
ไม่นึกว่าน้ำตาไหลว่าแบบนึกว่าจำเราเป็นนักร้องหรืออะไรแต่
อ๋อตอนแรกคิดว่าทุกคนมันต้องจำเราแบบเราเคยเป็นนักร้องอะไรเงี้ยคิดว่าจำภาพนั้นแต่ตอนนี้จำว่าเป็นก๊อฟแขกดอยแล้วนะเรียกก๊อฟแขกดอยด้วยชื่อว่าน้องน้ำชาน้ำปั่นน้ำมะพร้าวอะไรสักอย่างนี่แหละ
แต่ตอนนี้นะฮะท่านผู้ชมอีกไม่นานครับประมาณเดือนเมษาครับ
ครับผม
ก๊อฟจะไม่ใช่แค่ก๊อฟแขกดอยต่อไป
จะเป็นก๊อฟอะไรครับ
จะเป็นศิลปินอีกครั้งหนึ่ง
อุ้ยจริงหรือเปล่าพี่
จริงๆครับตอนนี้มีการเซ็นสัญญาเรียบร้อยครับ
ยังไม่ได้เซ็น
เซ็นแล้วครับเซ็นแล้วครับ
ยังทำไมครับจริงเหรอ
เซ็นออกจากแกรมมี่เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้
ออกไปเรียบร้อยแล้วครับเพราะไม่ยุ่งเกี่ยว
แต่ว่าตอนนี้ฮะ
ครับ
กำลังจะมีผลงานใหม่จริง
โอ้ยขอให้มีจริงๆเถอะ
กับอัลบั้มแรกครับก๊อฟแขกดอย
<laughs> เออว่ะ
แต่เดี๋ยว
ชื่อนี้จำเลยชื่อนี้จำ
อา จจะมีเรื่องเพลงรอดูกันแล้วกัน
รอดู
เดี๋ยวช่องของเราโปรโมทให้เต็มที่
เฮ้ยจริงป่ะ
ชิมก่อนเลย
เดี๋ยวผมมาร้องเพลงให้ฟัง
ควรจะใส่ซอสพริกไหมหรือว่าจะชิมครับเปล่าๆเพียวๆก่อนคำหนึ่ง
เอาเหรอ เอ้ยชิมเปล่าเพียวๆก่อนเดี๋ยวต้องโหนี่มันก็เปื้อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนิดเดียวนิดเดียว
ซอสมันก็จะเปื้อน ไม่เป็นไรเดี๋ยวรูดก่อน
โอ้โหมีลิ้นจุกออกมาแล้วลูดอย่างนี้อู้เสียวตาย
บ้านนี้แค่ซอสพริกก็อร่อยแล้ว
เฮ้ยอะไรของมึงเนี่ย
เฮียไม่น่ากินซอสพริกเปล่าๆเลยเมื่อกี้โอ้เสียลิ้นเลยเมื่อกี้ไม่รู้จะชิมเพี้ยนหรือเปล่าเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวก่อนโอ้ไข่แดงนี่มันยังไงเนี่ย
ก็เป็นไข่แบบเป็นสูตรของทางร้านเราครับ
โอเคไม่เป็นไรหน้าตาจะให้อภัยได้แล้วกันเนาะ
เอ้า
ไม่ได้แบบ
ถ้าทำให้สวยทำไมให้อภัยด้วยวะ
ไม่สวยไงสวยที่ไหนดูดิโอ้
อยู่นี่ต้องมารับการให้อภัย ทำมาขายชมไอสัตว์เสือกให้อภัย ยังไงก็ตามครับเขาได้แค่ส่งเสียงอึ มันกลับมาทวงบัลลังก์นี่ชิมนานชิบหายเหมือนเดิมครับคนอื่นเขาคำกับนะลานุบ้านลานุพี่กอล์ฟเรานี่สมศักดิ์ศรีกับการเป็นแขกดอยจริงๆเขาชิมแบบสมอาชีพเขาอะตำแหน่งเก้าอี้ของเขากอล์ฟแขกดอยเดี๋ยวต้องเอามาแปะกอล์ฟแขกดอยตรงนี้เลยอันดับหนึ่งกอล์ฟแขกดอยอันดับหนึ่งเงี้ย
จริงว่า อันดับหนึ่งในเรื่องของการฝีมือในการชิม
สำหรับบัลลังก์เนี้ย
อ๋อเหรอ
รายการนี้อันดับหนึ่งกอล์ฟแขกดอย
สุดยอดอ๋อรู้แล้วรู้แล้ว
นี่ แต่ยังไม่พูด
รู้แล้วรู้แล้ว
แล้วจะใส่ซอสไหมหรือ
ใช่อ่ะ
ไม่ใส่แล้ว นี่รู้แล้วรู้แล้วนี่นะครับรู้แล้วนี่คือแบบเอ๊ะรู้แล้วว่าเฮี้ยเพราะอะไรเอ๊ะรู้แล้วว่ามันดีอย่างไรรู้แล้วว่ากลิ่นนี้มันคือกลิ่นอะไร หรือรู้แล้วว่ามุกตอนท้ายจะเล่นอะไรไม่รู้มันพูดอะไรนะครับ
เดี๋ยวขอกินไข่ก่อนทีหนึ่ง
อย่าลืมนะฮะอัลบั้มแรกของเขาก๊อฟแขกดอย
คอยแดกอย่างเดียวครับผมทำไม่เป็น
เด็กแล้วมันจะอิ่มใช่ไหม
แดกแล้วมันจะอิ่มนะจ๊ะ
เด็กแล้ว
แดกแล้วมันต้องจานไหมคะ พอชิมแล้วล่ะพี่ไม่ค้ำแน่นอน
แต่งเพลงอยู่เหรอ
ยังไม่อยู่ครับ
กูรอมึงนานมากเลยนี่มีการเช็ดปากกันนะครับมีการเช็ดปากกันนะครับชิมนานนะฮะวันนี้แต่ไม่ได้ยุบเยอะนะครับวันนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าผลออกมาจะเป็นยังไงครับ
ครับผม ครับผม บารานุ บารานุ บารานุ
หลอดไฟกู
เอาละทำไมวะโอ้แค่นี้ห่วงหลอดไฟดวงกี่บาทมันเองเนี่ย บรรลุภาพครับ
บารานุภาพ
เฮ้ย
ที่บอกรู้แล้วรู้แล้วอะรู้แล้วว่ามันอร่อยน้อยเพราะอะไร
อ๋อตอนแรกมันต้องอร่อยมาก
เพราะว่ามันเย็น ลงมาแล้วอะไรเงี้ย
คือจริงๆมันเหมือนจะอร่อย
แต่จริงๆมันแบบไอ้ที่จริงๆมันต้องอร่อยว่ะมันต้องอันนี้มันต้องอร่อยแล้วนะมาจังหวะนี้แต่ว่ามันอะไรสักอย่างอ๋อมันเย็นลงมานิดนึง
ไอ้เหี้ยตากล้องมันซื้อแบตไงกูเกือบแล้วเนี่ย
เอาบาลานุภาพ
กูเกือบมาแล้วไม่พลาดไปเนี่ย
แต่นึกได้ดีนะนึกได้เมื่อกี้คิดแล้วโอ้โหมากลับมาเทปแรกกูบาลานุผ่านแล้วมั้งเนี่ย
ก็เป็นไงฮะ รสชาติวิจารณ์นะฮะ
เอาจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าทำมาสดๆจากเตาเลยเนี่ยแน่นอนผ่าน 100% นะครับไอ้บาลานุภาพ 100% นะ
หอมอยู่นะ
แต่ถือว่าหอมเพราะว่าต้มกระดูกที่มันเคี่ยวกันมานี่ขับเคี่ยวกันโอ้ยหอมหวานนะน้ำมีเนื้อปลาหมึกเนี่ยกรุบกรุบกรอบเลยจากความน้ำต้มกระดูกหวานเคี่ยวมาอย่างดีเลยนี่ <laughs> ไม่เบรกมันสักทีเนี่ย
กูกำลังคิดอยู่มึงทำมึงเลียนแบบใครอยู่วะไอ้สัสท่านผู้ชมครับนัดกันมาให้มาเลียนแบบใจยีนตามออกมาเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้
ตอนแรกก็จะจ้ายีนอยู่พอแรกทักเริ่มไหลแล้วมันเริ่มไปแล้ว
เนอจบลงคนใต้เลย
ก็อยากจะบอกว่าอร่อยครับเอาไปทำตามสูตรนี้ผ่านครับผมบาลานุภาพแน่นอน
โอเคก็ไม่ต้องพูดอะไรเยอะแยะนะตอนท้ายเนี่ย
นะฮะ กูจะ ยาวกันไปขนาดนั้น
หายไปเป็นเดือนเลยครับ
ฮะ
รู้ไหมเรื่องตลกตอนท้ายเนี่ยไม่คมเลย
เปิดกันหมด
โอ้โหทั้งพี่ทั้งกระไบตู
เอาเหรอเราด้วยนะ
ทั้งผู้กองแมวแต่ตอนนี้ก๊อฟกลับมาแล้วจัดมาเลยครับ
ผมดีใจมากที่ผมได้กลับมาวันนี้นะครับ
โอ้โหเทคนิคมันเยอะเว้ยเดิน
เจอ นะครับ
<laughs> มีนับเอกด้วย
ในเมื่อกลับมาแล้วเนี่ยนะฮะผมไม่อยากจะตลกอะไรมากแต่ผมมีข้อคิดมา
ครับ
มีเรื่องที่จะมาฝากเป็นข้อคิดคนที่มีลูกมีหลานสมัยนี้พี่เลี้ยงเด็กยากขึ้นสอนเด็กยากขึ้นเพราะว่าโลกมันกว้างคลิกอินเทอร์เน็ตเปิดโทรศัพท์แป๊บหนึ่งความรู้มันจะไหลเข้ามาเด็กค่อนข้างมีความรู้เสาะแสวงหามาได้เองเยอะมาก
ครับ คือกำลังจะพูดเรื่องยุคปัจจุบันเปิดอินเน็ตข้อมูลมาเพียบ
ผมไปเจอเรื่องเรื่องหนึ่งมามันเป็นข้อคิดที่ดีครับจะสอนอะไรลูกผมบอกเลยว่าต้องระวังสมัยนี้
ครับ โอ้โอ้
มีครูคนหนึ่งก็สอนลูกสอนลูกศิษย์ว่าแบบเด็กนักเรียนให้เลือกระหว่างสมองกับเงินเลือกอะไรคะ
อุ้ย
อ้าวเด็กก็ตอบกันหนูเลือก เงินค่ะ
อ้าวพลาดแล้ว
ครูก็บอกไม่ได้ผิดถ้าเป็นครูครูจะเลือกสมองค่ะ
เพราะอะไรครับครู
เพราะอะไรเด็กเรียนก็อ๋อเข้าใจแล้วค่ะครู
อ๋อรู้อีก
อ้าวรู้ก็เพราะว่ามนุษย์เนี่ยจะเลือกในสิ่งที่ตัวเองไม่มีค่ะครูขา
อ๋ออ้าวอีครูโง่เลย
<laughs> ครูก็เลยโดน ครูก็เลยบอกว่าวันนี้ลาไปแค่นี้ก่อนสวัสดีค่ะ
โอ้ โอ้อายเด็กเลย
อายเด็กเลยเพราะฉะนั้นสอนอะไรต้องหาความรู้ให้ดี
โง่ชิบหายแทนที่จะเลือกเงินแล้วเอาไปซื้อสมอง
ครับผมอ่ะผมชอบกินมากเลยชอบกินมาหลายครั้งแล้วเนี่ยก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ผมชอบมากเลยโอ้ยผิด
ชิมเลยเนี่ย ผมชอบกินผมชอบกิน
ไอสัตว์จะเล่นคั่วกิ้งทำไมคุณเรียกคั่วไก่
ผมชอบกินมากเลยชอบกินมาหลายครั้งแล้ว
<laughs> เป็นมุกผิดด้วย
อย่าลืม Subscribe และกดไลค์ให้พวกเราด้วยนะครับ